Tech for you.
สวัสดีครับ มาดูแนวทางการตรวจเช็คซ่อม power supply PSU คอมพิวเตอร์ เป็นยี่ห้อ Corsair รุ่น RM850x อาการค่อนข้างหนักเลยนะ ได้ยินเสียงระเบิดนะครับ ระเบิดตุมตามภายในตัวเครื่อง แล้วก็ดับไปเลย ก็ถอดบอร์ดออก มีสกรูยึดตามด้านหน้าแล้วก็ยึดบอร์ด ครับก็ถอดออกมา ก็จะแยกยกบอร์ดออกมา ระวังนะครับ เวลาจะแกะบอร์ดอะไรออกมาในมือใหม่นะครับ บางทีถึงฟิวส์จะขาดถึงเครื่องจะตัดดับไปแล้ว แต่บางทีก็อาจจะมีไฟสูงคงค้างอยู่ที่ capacitor ตัวใหญ่นะครับยังคงค้างอยู่นะ อาจจะยังไม่ได้ชาร์จคือยังไม่คลายไฟออก เพราะฉะนั้นก็ระวังการหยิบจับตรงขั้ว C มีหลอดไฟก็เอามาคร่อมเพื่อคลายประจุไฟออกไปนะครับไม่งั้นจะช็อตเรานะ ไฟ 300 โวลต์ถึง 400 โวลต์นะครับ ก็ตรวจตาด้วย สายตาก่อน ดูด้วยสายตาต่างๆก่อนนะครับ ระเบิดตูมตามก็คือต้องเป็นพวกอุปกรณ์มีกำลังไฟ เช่นพวกอุปกรณ์กำลังพวก MOSFET IGBT หรืออะไรต่างๆที่ทำงานด้วยวัตต์สูงๆสูญเสียเป็นความร้อนก็คืออุปกรณ์ที่ติดกับแผ่นระบายความร้อน ดูด้วยสายตาก่อนว่าแตกไหม มีแตกระเบิดไหมนะครับ มีรอยไหม้ไหมนะ อันนี้ผมเห็นรอยไหม้แล้วตรงนี้ ตรงนี้ นะครับ มีคราบเขม่าเห็นไหม มีคราบเขม่า นะ นะครับเป็นคราบเขม่า เจอรอย PCB ไหม้นะครับนี่มีแผ่น PCB ไหม้ เจอ NTC Soft Start ตรงนี้ถ้าเป็นตัว1,000 วัตต์นะครับ จะมีรีเลย์ตัวหนึ่งก็คือ Soft Start ผ่านไปรีเลย์ก็จะทำงานต่อก็คือต่อตรง แต่ตัวนี้อาจจะกินกำลังวัตต์ไม่เยอะ ดึงกระแสไฟฟ้าทางเข้านี่อาจจะไม่เยอะก็เลยใช้แค่ NTC รีเลย์ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ NTC ไหม้ นะครับ แตกร้าวระเบิดตรงนี้ เห็นแล้วก็มีลายวงจร ลอกไหม้มีคราบเขม่าตัวนี้น่าจะเป็นจาก NTC ตัวนี้ไหม้ถ้า NTC ไหม้ขนาดนี้ฟิวส์คงไม่เหลือนี่คือฟิวส์ยี่ห้อ Corsair นะครับตระกูล RM เนี่ยซ่อมมาบ่อยๆเจอชิปพังค่อนข้างเยอะนะครับยี่ห้อ Corsair ถึงจะเป็น power supply ที่มีคุณภาพค่อนข้างสูง แต่เวลาเสียขึ้นมาเนี่ยครับเสียหายค่อนข้างเยอะนะชิปลามระเบิดไปเกือบหมดเลยนะครับที่ผมเจอเนี่ยก็คือพวกชิปอย่างนี้คือระเบิดนะครับระเบิดแตกๆนะเห็นไหม อันนี้ผมเจอแล้วนี่แตก นี่คือระเบิดนะครับ ส่วนนี้เป็นส่วนภาคจ่ายไฟ standby standby ภาคไฟสูง ฝั่งนี้เป็นภาคไฟต่ำก็คือ 5 โวลต์ standby นั่นเองออกไป นะครับ เป็นขาออกไปเนี่ยเป็นพวกสาย 24 pin 5 โวลต์อันนี้จ่ายไปออกไปข้างนอกอันนี้ไม่เป็นไร แต่อีกฝั่งหนึ่งหม้อแปลงก็จะมีตัวขดไฟ 10 กว่าโวลต์นะครับเกือบ 20 โวลต์นี่เป็นหน้าที่ของระบบ standby นี่เป็น IC standby สร้างความถี่มาให้ MOSFET ตัวนี้ MOSFET ตัวนี้ขับหม้อแปลง standby ลูกเล็กๆตัวนี้ นะครับก็ตรงนี้ก็ผ่านไดโอดออกไป 5 โวลต์ออกไป นะฝั่งหนึ่งก็ผ่านไดโอดไฟ 18 โวลต์มาเข้าวงจร Zener diode กับทรานซิสเตอร์ จำกัดแรงดันเหลืออยู่ 14-15 โวลต์เนี่ยทรานซิสเตอร์ไปแล้ว ทรานซิสเตอร์ตัวนี้เป็นทรานซิสเตอร์จ่ายไฟ 15 โวลต์มาเลี้ยงโมดูลพวก PFC แล้วก็ PWM นี่คือแถวของโมดูล ตัวนี้ โมดูล อันนี้น่าจะเป็น PWM ส่วนอีกตัวข้างล่างจะเป็น PFC แยกคนละตัวนะ แยกคนละชิป สัญญาณออกมาฝั่งหนึ่งก็จะนี่ แผ่นตัวนี้เป็น PFC นะครับ ส่งสัญญาณมาขับ gate MOSFET PFC PFC ก็ขับขดลวดแล้วก็ rectify ออกไปเป็นไฟ 380 โวลต์นะก็ส่งมาทางนี้ อันนี้เป็นชุด PFC ใช้ MOSFET อยู่กี่ตัวแล้วแต่กำลังวัตต์นะ อันนี้ใช้ 2 ตัว ถ้าเป็น1,000 วัตต์ก็อาจจะใช้ 3 ตัว อันนี้มีปล่อยว่างอยู่ ฝั่งหนึ่งนะครับสองขาส่งมาให้ MOSFET ตัวใหญ่ 2 ตัวทำหน้าที่เป็น PWM ขับหม้อแปลงตัวใหญ่ ตรงนี้ ขับแล้วก็ส่ง ออกไป ผ่านหม้อแปลงออกไปก็ไป ให้ MOSFET 2 ตัวนี้เป็น Synchronous Rectifier เรียงกระแสสลับให้เป็นไฟกระแสตรงนะครับ แล้วก็ฟิลเตอร์ด้วย C ตัวใหญ่เป็น 12 โวลต์นะครับนะ ออกมาเป็นไฟ DC 12 โวลต์ไม่ได้ใช้ไดโอดนะครับ ใช้ MOSFET เป็น Synchronous Rectifier ทำหน้าที่เหมือนไดโอดนั่นแหละ เพราะว่าใช้กระแสสูง ก็ 12 โวลต์หลักออกมาแล้วค่อยมาเข้าวงจร buck นะครับ buck step down ลงเหลือ 3.3 โวลต์ 5 โวลต์ออกไป หม้อแปลงตัวนี้ก็มีไฟขดเล็กๆอีกด้วยคือเป็นไฟลบ 12 โวลต์ ไฟบวก 3.3 โวลต์ บวก 5 โวลต์ ลบ 12 โวลต์ บวก 12 โวลต์ มีไฟแค่นี้ประมาณหลักๆอย่างนี้นะครับ ไม่มีลบ 5 โวลต์เหมือนสมัยแต่ก่อนนะ ภาคไฟสูงนี่น่าจะพังก็คือโมดูลพังนะครับ ที่เห็นเนี่ยเพราะว่า ชิป ตัวภาค standby ไฟ standby มาจ่ายให้ตัวโมดูลนี้แตกแล้วผมก็เจอตัวนี้ อันนี้ก็แตกอีกนี่เจอประจำเลย ทรานซิสเตอร์กลุ่มนี้ ตัวนี้เป็น drive ขับ MOSFET PWM นะครับ ถ้าชิปตัวนี้ระเบิดแตกอย่างนี้นะ ก็หมายความว่าโมดูลพัง ไฟอาจจะย้อนเข้าไปตัวโมดูลไฟสูงนะครับ ผ่านทรานซิสเตอร์ drive พวกนี้ ย้อนเข้าไปก็ชิปบน โมดูลเนี่ยเสียแน่นอนนะครับ IC PWM แล้วก็ IC PFC ทีนี้ก็มาตรวจตาด้วยมิเตอร์นะครับ วัดย่านโอห์มแบบง่ายๆเลย ขาโมดูลนะครับ2เส้น 2 เส้นนี้ก็คือมาขับ ทรานซิสเตอร์ drive เพื่อจะขับขา gate MOSFET PWM วัดเทียบ ground นะครับ เอาสีดำมาจับ ground ground ตัวไหนก็คือขั้วลบของ capacitor ตัวใหญ่ 2 ตัวนี้ ตรงนี้นี่เองนะ วัดเลยนะครับ เป็นไง ไม่ขึ้นเป็นโอห์มนี่ก็คือไม่ช็อตนะครับนี่ไม่ช็อตนะ อันนี้คือไม่ช็อตแต่ว่า ทรานซิสเตอร์พังนะทรานซิสเตอร์นี่พังทรานซิสเตอร์นี่แตกนะครับ แล้วก็จะส่งมาหา R10 ตรงนี้ R10 ตรงนี้คือเป็นสัญญาณมาเดี่ยวๆคือเป็นสัญญาณขับ PFC มาขับทรานซิสเตอร์ drive ก่อน แล้วค่อยขับ gate MOSFET ขับ PFC ก็วัดเทียบ ground ดู โดย R ตัวนี้นะครับ ถ้าได้เป็นโอห์ม 47 โอห์มก็คืออาจจะทรานซิสเตอร์ได้ช็อตเสีย หรืออาจจะเป็นโมดูลเสีย สัญญาณที่ออกมาจากตัวโมดูลเป็นมาขับขา gate เสียนะครับ ก็คือชิปอาจจะพังนะครับ ทีนี้เราจะรู้ว่าอันไหนเสียก็ต้องมาตรวจเช็คดูพวก MOSFET ขา dim ก่อน สองตัวนี้ วัดเทียบขากลางกับขาขอบทั้งสองอย่างนี้ก็ได้นะครับ ว่าเป็นโอห์มถ้าไม่ขึ้นอะไรนะถ้าไม่ขึ้นเป็นโอห์มเนี่ย ไม่เสียนะครับไม่เสียนะ หรือจะวัดสัญลักษณ์ไดโอดที่ขา source กับขา drain เอาสีแดงจับขาซอสเอาสีดำจับขา drain โดยมัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลนะครับ ในย่านวัดไดโอด แล้วก็หาขาซอสของ MOSFET ขาซอสอยู่ตรงไหน แล้วก็จับขา drain นะครับถ้าขึ้นเป็นจุด 4.5 อย่างนี้คือสัญลักษณ์ไดโอด อันนี้ไม่ช็อตนะครับ ถ้าขึ้นเป็นศูนย์ก็คือช็อต นะถ้ากลับขั้วก็ขึ้นสูงๆอย่างนี้ หรือไม่ขึ้นเลยเป็นอนันต์อย่างนี้นะครับ เป็น OL อย่างนี้ก็คือไม่ช็อต MOSFET ไม่ช็อต นะ สลับขั้ววัดระหว่างขา drain กับขา ซอสอย่างนี้ ขึ้นจุด 4.5 แล้วก็สลับไม่ขึ้น ก็แสดงว่า MOSFET PFC ไม่เสีย แล้วก็ทีนี้ก็มาตรงนี้ เป็น MOSFET ตัวใหญ่ๆ เป็นของPWM นะครับสองตัวตรงนี้ แยกชุดแผ่นระบายความร้อนกัน ตัวนี้จะเป็น PFC MOSFET 2 ตัวแล้วก็ไดโอดตัวหนึ่ง ตัวนี้จะเป็น PWM เป็น MOSFET ตัวใหญ่ๆ เหมือนกันลักษณะเดียวกันคือวัด drain กับซอสสลับขากันด้วยย่านวัดไดโอดต้องขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งขึ้นจุด4นะ ผมจะหาขาซอสแล้วก็ขา drain อย่างนี้ นะก็ขึ้นจุด 4.5 สลับต้องไม่ขึ้นนะครับหรือขึ้นสูงๆนะ ขึ้นเป็น2หรือเป็น3อย่างนี้นะสักพักแล้วก็เป็น อันนั้น ก็คือไม่ช็อต MOSFET ตัวนี้ไม่ช็อตเอาอีกตัวหนึ่ง ขึ้นจุด4สลับวัด ครับก็คือไม่ช็อต MOSFET 2ตัวใหญ่นี่ก็ไม่ช็อตทีนี้ก็วัดขาซอสกับขา gate นะครับขาซอสกับขา gate จะมีความต้านทานอยู่เพราะว่า pull down กัน10ประมาณ 10K 15K หรือ 5K ถ้าขนานกันเยอะๆอันนี้ 10K 10K ก็คือขาริม อันนี้ก็น่าจะ 5K เพราะมีการขนานกันอยู่3ชุดนะ 10K ขนานกันอยู่3ตัว นี่ตัวหนึ่งแต่ว่าง โอเค ก็คือไม่ช็อต gate source ไม่ช็อตแล้วก็ drain source ก็ไม่ช็อต MOSFET ทั้ง PFC แล้วก็ PWM ไม่ช็อตนะครับ แต่ตรงนี้ สัญญาณที่ส่งมาจากโมดูล PFC รั่วลงเป็น 40 กว่าโอห์มอย่างนี้ก็คือ ชิป PFC บนโมดูลเสียแล้ว ทีนี้ผมก็จะวัดทรานซิสเตอร์ได้2ตัวนี้ เป็น น่าจะ สลับกันอยู่ นี่ช็อต ก็แสดงว่าตรงนี้ช็อตกันอยู่นะครับ จะเป็นทรานซิสเตอร์ NPN แล้วก็ PNP 2 ตัว เป็นทำหน้าที่ตัว สวิตช์สัญญาณที่มานะครับ สวิตช์ให้เป็นบวก สวิตช์ให้เป็นลบ ตัวนี้ก็คือเป็น NPN ไม่ช็อตนะครับ ตัวนี้เป็น PNP ขา gate อันนี้เพราะว่าขา C ตรงนี้เป็น ground ก็เหมือนกับตรงนี้ ที่เห็นขึ้นน้อยๆเล็กๆอย่างนี้ก็แสดงว่าตัวนี้ช็อตอยู่นะครับ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ไม่ช็อต วงจร PFC ตรงนี้ปกติ ไม่เสียนะทรานซิสเตอร์ใดก็ไม่เสีย เสียแค่ สัญญาณที่มาจากโมดูล ส่วนตรงนี้นะครับทรานซิสเตอร์เล็ก2ตัวตรงนี้ก็คือทำหน้าที่ขับขา gate ของ MOSFET PWM ตัวนี้ช็อตไปแล้วล่ะ เห็นระเบิดทรานซิสเตอร์ไดระเบิดตรงนี้ ช็อตไปนะครับ เห็นไหมเป็นศูนย์ เป็นศูนย์นี้ก็คือช็อตกันนะ ก็เหมือนกับเราแตะอย่างนี้ ก็สรุปได้ว่าเดี๋ยวผมวัดขา gate ขา gate ก็คือ resistor ตรงนี้กับเทียบ ground แต่ว่าเหมือนกับสัญญาณที่จะมาขับทรานซิสเตอร์ใดไม่ช็อตนะครับไม่ช็อตเหมือน PFC แต่ PFC ช็อตไปแล้ว แต่ตรงนี้ไม่ช็อต แล้วก็ตรงนี้ มีสัญญาณ PFC ช็อตส่วนสัญญาณ PWM ไม่ช็อตนะครับทีนี้มาตรวจเช็คเห็นทรานซิสเตอร์ตรงภาค standby ไหม้ระเบิด ตัวนี้เป็น MOSFET ก็เช็คลักษณะเดียวกันก็คือย่านไดโอด วัด drain source สลับกัน ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง นะครับเห็นไหม 0.5 สลับฝั่งต้องไม่ขึ้นนะครับ หรือขึ้นเยอะๆที่ไล่ๆนี่คือ capacitor อาจจะกำลังเก็บประจุอยู่MOSFET ตรงนี้ก็ไม่ช็อต นะครับ MOSFET ไม่ช็อตนะ เนี่ยสลับ ไม่ช็อตนะครับ แล้วก็ตามหลักเหมือนกันก็วัดขา gate กับขาซอสจะมี resistor นั่นอยู่ แต่นี้ได้เป็น โอห์มนะครับได้เป็น10โอห์มนะขา gate กับขา source MOSFET standby ทำไมได้เป็นโอห์มอย่างนี้ก็แสดงว่า MOSFET อาจจะไม่ช็อตแต่ IC PWM เนี่ยที่มาขับขา gate ของ MOSFET เนี่ยเสียนะครับ เพราะว่าขา gate นี้เชื่อมต่อตรงมาจาก IC แล้วเราวัดขา gate เทียบกับกาวได้เป็นโอห์มอย่างนี้ก็คือ IC อาจจะเสียแล้ว นะครับ แล้วก็พวกทรานซิสเตอร์ที่ทำหน้าที่เป็นตัวจ่ายไฟนี่ก็ ระเบิดเถิดเทิงนะก็มี Zener diode นะครับ Zener diode ก็จะเป็น Zener diode ประมาณ 15-14 โวลต์ เพื่อ ลดแรงดันไฟจาก 18 โวลต์จากหม้อแปลง rectify ออกมาแล้วก็มา regulate วงจรด้วยทรานซิสเตอร์ ใช้ Zener รักษาแรงดันอยู่ที่ 45 โวลต์ออกไปมาเลี้ยงวงจรโมดูลนะครับมาเลี้ยงพวกได PFC แล้วก็ไดของ PWM เห็น AC จ่ายไฟตัวนี้เมื่อจะมีปัญหาต้องเช็คดูนะครับวงจร regulator รักษาแรงดันคงที่ 14-15 โวลต์นี่ก็ทรานซิสเตอร์พังไปแล้วนะครับ แล้วก็วัดขา gate สัญญาณมาขับขา gate นี่ก็ ช็อตตรง ground ไป นะแล้วก็ส่วนของทรานซิสเตอร์ได PWM ก็ระเบิดก็ค่อนข้างจะเสียหายเยอะอยู่นะครับนะถึงอาจจะไม่ใช่อุปกรณ์กำลังอย่างเช่นพวก MOSFET พังแต่ว่าเป็นพวกชิปเล็กๆนะครับเสียหายได้ส่วนที่แน่คือโมดูลนี้พังแน่นอนนะครับ แล้วก็มี NTC ไหม้ ช็อตขาดไปแล้ว NTC ตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณ3โอห์ม วัดขั้วตรงนี้ ได้ขึ้นไป 18K ก็คือขาดไปแล้ว ไม่ขาดไปแล้ว ไดโอดพังไหมจะมีไดโอดบายพาสดู ไม่ขาด โอเคไดโอดอีกตัว อันนี้เป็นไดโอด PFC วัดขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างเหมือนมันไดโอด อันนี้เป็นไดโอด standby ไดโอดบายพาสก่อนนะครับขึ้นข้างขึ้นข้างโอเค ทีนี้ก็จะมี bridge ไดโอดตรงนี้ ขั้วบวกอยู่ตรงนี้ ก็เหมือนวัดไดโอดทั่วไป โอเคก็คือไม่รั่วไม่ช็อตนะครับ ส่วนฟิวไม่เหลือ ฟิวอยู่ตรงไหนเอ่ย ฟิวอยู่ตรงนี้ ฟิวคือ ตรงนี้ ฟิวขาดแน่นอนเพราะว่า NTC ยังไม่รอดนะครับช็อตแต่ว่า PFC MOSFET PFC ไม่พัง PWM ไม่พังผมก็งง ปกติถ้าช็อตนี้ก็คือพวกอุปกรณ์กำลังนี่ต้องช็อตระหว่างเดินช็อตไปแล้ว อันนี้รั่วเป็นโอห์มเลย พวก Zener ไดโอดพวกไดโอดอย่างนี้ ทำหน้าที่จ่ายไฟไปให้เลี้ยงโมดูลชิปโมดูลชิปโมดูลพังเองหรือว่าสาเหตุจะเกิดจากฟ้านะครับฟ้ากันฟ้าไหมกันฟ้านะเห็นตัวส้มๆนี้ไหมครับเนี่ยตัวส้มๆไม่ใช่ตัวสีฟ้านะ ตัวส้มๆจะเป็นวาริสเตอร์บางทีก็เขียน ZN อะไรเงี้ยเป็นวาริสเตอร์ไว้ป้องกันฟ้าผ่าไฟเกินชั่วขณะนะครับจะอยู่ประมาณ 275 โวลต์เมื่อไฟ 275 โวลต์ผ่านเข้ามาในระบบตัวนี้ ตัววาริสเตอร์นี่จะป้องกันไว้ช็อตตัวเองแล้วก็ทำให้ฟิวส์ขาด เพื่อป้องกันไฟเข้าไปในระบบเข้าไปในวงจรนะครับ ทำให้อุปกรณ์มันเสียหาย แต่ตัวนี้วาริสเตอร์ตัวนี้ ช็อตไหมช็อตก็คือเราก็วัดคร่อมวาริสเตอร์เลย ถ้าได้เป็นศูนย์ก็คือวาริสเตอร์พังมีไฟเกินเข้ามาฟ้าผ่าเข้ามานะ แต่ตัวนี้ไม่ช็อตนะครับ หรือว่าจะเป็นฟ้าผ่าแบบชั่วขณะอะไรอย่างนี้แต่ก็ไม่น่าใช่นะผมว่าน่าจะเป็นความชื้นตกลงไปหรือเสียหายเองอะไรเสียหายเอง ทีนี้ผมก็จะแกะซ่อมก็คือถอดโมดูลตัวนี้มาเช็ค ตรวจเช็คชิปดูว่าวัดขาไฟเลี้ยงแต่ละตัวนี้ว่าช็อตเป็นโอห์มไหมชิปตัวไหนเสียบ้างนะครับไล่ตรวจเช็คทุกตัวในชิป นะ แล้วก็ไปไล่ วงจรภาคจ่ายไฟ standby แล้วก็พวกนี้ไล่ตรวจเช็คดูว่า resistor ขาดไหมนะครับไดโอดรั่วไหม เช็คดูว่าอะไรเสียหายประมาณนี้จะซ่อมไหมนะครับนะจะคุ้มค่าซ่อมไหมเพราะว่าอะไรที่เสียหายค่อนข้างลามหลายจุดอันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางในการได้ตรวจเช็คนะครับนะ PSU ยี่ห้อ Corsair รุ่นตระกูลซีรีส์ RM เนี่ยนะครับส่วนมากจะเจออาการอย่างนี้ก็คือพวกชิปเล็กๆนี่ ระเบิดไหม้เยอะ โมดูลพังนะครับ โมดูลนี้จะเจอเสียบ่อยมาก เป็นแนวทางนะครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ